ฟังเพลงเพราะๆอีกสักหนึ่งบทเพลงต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รักนะต้นข้าวได้ยินไหม ขอบคุณค่ะ หลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสาน ถูกพิษไฟรักลิ้นชายลวงไม่ลุกลามสวงจะแหลกลานหากมีสุสาน ความระกำล้อมรั้วทำซุ้มประตู ติดป้ายให้คนล่ำลือสถานนี้คือสุสานคนช้ำ เก็บหัวใจไร้ซึ่งวิญญาณหยุดทรมานทรกรรม อยู่อย่างคนช้ำตายดีกว่า ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็นไม่ต้องบอกปูนซีเมนต์อาบน้ำขอบคุณค่ะ วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาคือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้า เศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยังเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนัก ทิ้งความรักและหัวใจเป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงาม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขุดหลุมไว้ก่อนตอนฉันยังเป็น ไม่ต้องโบกปูนซีเมนต์ทับหน้า วานใครก็ได้ช่วยเอาดินกลบหลุมฝังศพฉันด้วยนะ วันเธอวิวาห์คือวันฉันตาย หลังบ้านฉันเป็นป่าช้าคนเศร้า เงียบเหงาเยือกเย็น ฉันขอยึดเป็นที่พึ่งสุดท้าย อยู่หรือตายไม่ต่างกันนะ อุทิศความรักและหัวใจ เป็นปุ๋ยต้นไม้ ยังงอกงามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ หนูต้องขออนุญาตขอบคุณสักนิดหนึ่งนะคะ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะคะ แล้วก็ที่ให้โอกาสหนูมาร้องเพลงในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณคณะกรรมการวัดทุกท่านเลยนะคะ ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ่อพลอยทุกท่านเลยจ้า เสียงปรบมือด้วยจ้า ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวมาขยับจังหวะสักนิดหนึ่ง